สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคคงทำอะไรนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Burning Will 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 มี Echo ด้วย อ่าวันนี้เราจะมาทำการ pvp กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราผมต้องให้ดูก่อนนะ อ่ะนี่คือเลเวลผมเห็นไหมครับสามสิบสองนะครับเลเวลสามสิบสองนะครับ ทุกคนเราจะไปสู้กับ เดี๋ยว เราจะทำการ
A few moments later.
มาเราจะมาทำการสู้กับ เลเวลสี่สิบสองนะครับ นี่คือตัวที่เราจะมาสู้ด้วยนะครับทุกคนเสียงดัง เสียงดังนะพูดเสียงดังนะ ข่มด้วยเสียงเหรอข่มด้วยเสียงใช่ไหม ดูพลังของเขาครับเนี่ยครับแสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันครับดูพลังเราแสนสามนะฮะทุกคนเลเวลก็ต่างกันตั้งสิบกว่าเลเวลสิบเลเวลแหละอะตีไปเลยกลมๆ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ ไปชมกันเลย ยื อ่ะมาแล้วครับจังหวะนี้เราเริ่มก่อนครับโอ้โหมาแล้วครับโอ้โหดูเขาพลเรือเอกทั้งทั้งแก๊งวะเนี่ยเฮ้ยโกหกนี่หว่าเมื่อกี้มันมีเหมือนแบบ พวกชอปเปอร์พวกซันจิอันนี้ดูโอ้โหมาถึงแม่พลเรือเอกทั้งนั้นเลย ถั่วงอกแล้วไหมล่ะ เวลสี่สิบด้วย ตายตายงานนี้ตาย ใครจะอยู่ใครจะไปครับทุกคนเรามาดูกันเลยครับทุกคน มาแล้วโดนแล้วโดนก่อนแล้วครับอือหือ โดนแล้วโอ้โหอย่างเท่ อืมพลเอกคิดสรู้เหรอว่าไง นี่เจอซันจิเตะเป็นไงล่ะงงดิโอ้โห ไอ้ที่เป็นสีโล่สีฟ้าแปลว่า damage ลดลงนะฮะเหมือนเขาบล็อกไว้ครับ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ skill ด้วย อือหือตายเหี่ยว โอ้โหอย่างเท่ ได้แค่นี้เหรอตายเหี่ยว นี่เหมือนซันจิเราตายแล้วเหรอ ฮะซันจิเราตายแล้ว โอ้ยทางตี้ครับ ก็เอาสิครับอืมก็เอาสิครับยังไง ยังไงพลเรือเอกเหรออืม พลเรือเอก ยังไงพลเรือเอกใช่ไหม มาดูตัวนี้ เอาแล้วครับหลับง่วง โอ้โหอย่างเท่ เฮ้ยเจออันติแล้วดูอันติแล้วนะทุกคน อ่าอันติตัวนี้ก็ไม่ได้ดูนะครับทุกคน นี่ฝั่งเราตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ย บิ๊กมามโดนแช่แข็ง เรียบร้อย ซันจิครับ เอาแล้วจะชนะหรือจะแพ้ครับทุกคน อื้อหือ อื้อหือมีเพิ่มพลัง เพิ่มพลังหรือเปล่าหรืออะไร ทำอะไร ทำทำไม หืม อะไร ต่อยไม่เข้าอะไร โห มีแกล้งตายเลย <laughs> เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห กราฟ เกือบเท่แล้วกราฟอีกนิดนึง อื้อหือ มาสิ มาสิ รุจิโชว์ไป หน่วย ซี พี ไนน์ ครับมาแล้ว แค่เนี้ย แค่นี้ ไม่มีความเท่เลย อืม โอ้โห ทำไมตายอะไรครับเนี่ย อลังการงานสร้างเหลือเกิน โห ต่อยรัวจัด ง่วงอีกแล้ว มันจริงๆผลมันก็ออกมาแล้วครับว่าใครอะชนะครับทุกคน โอ้ม อืม อันตีอีกแล้ว ตายหมด จังหวะนี้ ชนะแล้วทุกคน เฮ้ย ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ชนะครับ แสนหกไงอะแสนหกแสนหกโอ้แสนหก เดี๋ยวผมว่านะ เดี๋ยวผม จะ สี่แสนเฮ้ย เจอใคร เจอทีมหลอกอีกเปล่า นั่นไง เจอทีมหลอกจริงๆด้วย โอ้ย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 โหดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตีไม่เข้าอุ้ย มาแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โห แพ้ดีกว่า โอ้โห เตะไม่เข้า โอ้โห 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 frame rate ตก โอ้โห เตะเร็วจัด frame rate ตก ดูสิ จะเป็นไงต่อไป โอ้โห ไม่รอด หมายถึงเราอะ โอ้โห ตีเข้าสิบสอง โอ้โห รอดปะครับเนี่ย อื้อหือ เรียบร้อยครับ ดูจากชะตากรรมน่าจะแพ้นะครับ เลเวลสามสิบกับเลเวลห้าสิบ เอาอะไรไปสู้ โอ้โหหมัด โอ้โห ตายไปหนึ่ง รอดไม่รอด รอดไม่รอดครับทุกคน เฮ้ยหลบหน่อยดิ โอ้โห เตะแรงมาก โอ้โห ตายแล้ว ตายเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย บิ๊กมัมเราถึงกับสุด สุดเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหฮะโอ้โหฮะโอ้โหฮะโอ้โห โอ้โห แรงจริง โอ้โห ไปแล้วเขาเรียกว่า เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เอาแล้วจังหวะนี้ เอ้ยจะรอดปะเนี่ย โอ้โหเตะอย่างเบาโอ้โหหลบได้อีก โอ้โห แพ้ดิครับอย่างนี้ รออะไรล่ะ หลบได้ไหม หลบได้ไหม หลบได้รุจิสุดยอดนายสุดยอดมากเลย เออเฮือสุดยอดได้แป๊บเดียว <laughs> โอ้ เออเฮือ โอ้โดนตีคืนครับ เฮ้ยหลบรัวรัวเลย เฮ้ยหลบรัวรัวรุจิสุดยอด นายเจ๋งมาก หลบอีกปะเนี่ยหลบปะเนี่ยหลบปะเนี่ยหลบอีกปะเนี่ย หลบไม่ได้แล้วล่ะดูจากลักษณะ เอาเฮ้ยหลบได้ <laughs> รุจิ นายเตะเขาไม่เข้าเลยรุจิ อืมเทจริง ได้แต่ความเท่ครับความแรงไม่มี ตุ้ม โอ้โห สองร้อย ตายเถอะรุจิเราให้อภัยนาย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยมันต่างกันเกินต่างกันตั้งยี่สิบเลเวลอะโห ชนะได้นี่โคตรโหดบอกเลยนะ เดี๋ยวนะมันต้องมีสูตรดิ ถ้าทุจิหลบเก่งขนาดนี้
A few moments later.
เอาคืนคราวหลังนะฮะ เราสู้ไม่ได้จริงๆครับเลเวลมันต่างกันเยอะมากเลยนะฮะ สู้ไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่ด้วยนะครับต้องไปอัพเลเวลก่อน นี่นะครับเราจำไว้นะครับเราเราจะกลับมาเอาคืนนะครับทุกคน เลเวลห้าสิบใช่ปะ ได้โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะผมจะไปเก็บเลเวลก่อนนะฮะแล้วเขาจะมาเอาคืนนะครับทุกคน โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะถ้าอยากให้ผมทำอะไรกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะขอบคุณทุกคนนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ แล้วเจอกัน ไปละ